ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นพิเศษ รอบเช้าและรอบบ่ายของมาดามยู
วันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิพิเศษวิ่งรูด สาม กับ สี่ เจาะ สามศูนย์ สามสอง สามห้า เน้น สามหนึ่ง เจาะ สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า เน้น สี่หก ชุด สาม ตัว หกสามสี่ แนวทางหุ้นจีนพิเศษวิ่งรูด เก้า กับ ศูนย์ เจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เน้น เก้าสอง เจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก เน้น ศูนย์สอง ชุด สาม ตัว หนึ่งเก้าศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งพิเศษวิ่งรูด สอง กับ สี่ เจาะ สองหนึ่ง สองเจ็ด สองแปด เน้น สองสาม เจาะ สี่สาม สี่หก สี่แปด เน้น สี่หนึ่ง ชุด สาม ตัว เก้าสองสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ